จำทางได้ไหมเนี่ยเรา ลงข้างล่างก็น่าจะไม่ยากนะ ทางไม่ซับซ้อน มุดน้ำไปใช่ไหมแล้วก็ขึ้นข้างบน นี่แค่นี้ เอาแล้วนะ เก้าพันเก้า นะ จะถึงหมื่นก็ไม่ได้ เย่ โอ้ไอ้ไอ้นี่มันเป็นนักสะสมของสัตว์เหรอวะนักสะสมสัตว์เหรอวะ มันเป็นคนที่เอา หนอนไปใส่ถ้วยเอ๊ะใส่ละไหนี่ว่า หรือเปล่า แล้วมันกระจายไปอยู่ทั่ว โอ้ยเช็ด the collector นักสะสม อื้อหือ เรามาหลังๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ยากเท่ามาแรกๆแล้วมั้ง หรือเปล่า ตีมันค่อยจะโดนนะแม่ง เรียบร้อยแล้วหรือยัง ยังอีก อืม ตีไม่ค่อยโดนมัน ไอ้เช็ดทีอย่างนี้แล้วกระโดดมา หืม กระโดดหนีด้วยนะมึง กระโดดแล้วหนีด้วยแม่งกระโดดมาตีแล้วก็หนีเลย อืม ไม่ค่อยได้ตีมันนะเนี่ย แม่งเอ้ย ยังไง ต้องชาร์จตีหรือเปล่าวะ เอาทำอะไรกับมันวะ My love my love protection at last คืออะไรวะ It must be safe. A safe space for you and you and you ต้องฟันอย่าง ใช้ Radiance เหรอ Radiance ตัวตัวไหนอะตัวแบบไหนน่าจะยังมั้ง